เรายังเรื่องเหลือเรื่องที่อยากจะถามต่อนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ถามหนูนิดนึงสิคะว่าความรักที่ผ่านมาสะสองหนสามหนไม่สมหวังเนี่ยมันสอนอะไรกับชีวิตหนูบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ <coughs> คือความรักมันไม่ได้เหมือนใน อืม เหมือนซินเดอเรลล่า
อืม
นะคะ มันไม่ได้
ไม่ใช่ความฝัน
มันไม่ใช่ความฝันนะคะ มันคือความจริงนะคะ เราเกิดมา เรามาใช้กรรม เพราะฉะนั้นเราแต่งงานกับใครหรืออยู่กับใคร เราก็ต้องเจอทั้งสวรรค์และนรก แต่เราจะทำยังไงให้นรกมันอยู่ได้แล้วขึ้นมาอีกได้
อยู่กับสิ่งที่พอใจและไม่พอใจให้มีความสุขที่สุดโอ้คุณพระคุณเจ้ามีคนเขาบอกกับอาจารย์นะคะว่าการแต่งงานเนี่ยเหมือนการเป็นควักลูกตาทิ้งไปข้างหนึ่งค่ะคือตาบอด
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ถูกต้อง บางทีไม่ต้อง
และอีกข้างหนึ่งนะคะก็ต้องเป็นกุ้งยิงหรือฝีอะค่ะใหญ่มากแล้วก็
<laughs> ขีดอะ
ลืมลืมลีลีเหมือนหนองจะแตกนะคะ
<chuckles> ค่ะ
ทรมานมากแต่มองแล้วลูกผัวอยู่ครบต้องพอ
ค่ะใช่
เพราะถ้าตาสว่างก็จะเห็นตำหนิเดี๋ยวเลิกอีก
เห็นเยอะ ถูกต้อง เห็นอะไร
แสดงว่ากับคนล่าสุดของหนูหนูก็หลับหลับลีล
ไม่ได้หลับ
ี
ๆ หลี ๆ เท่า ไม่ได้หลับ ๆ หลี ๆ แต่ว่าเราไม่ได้แบบว่าทุกอย่างต้อง perfect อย่างงู้นอย่างงี้ คุณต้องแบบว่าสูง ร้อยแปดสิบ หุ่นขาว แล้วมีซิกแพ็กอะไร ไม่ต้อง
คนนี้ไม่ใช่เลยใช่ไหม
<laughs> ไม่ได้
น่าไม่หล่อที่สุดเลยในชีวิตใช่ไหม
ไม่ได้หล่อที่สุด ไม่ได้หล่อที่สุด ไม่ได้ขาวที่สุด แล้วก็ไม่ได้มีซิกแพ็กหรืออะไร แต่ดีที่สุด
อ๋อ
ค่ะ
เอาสิ
ค่ะ <laughs>
ของที่ดีที่สุดไม่ได้มาในรูปร่างที่ดีที่สุด
ต้อง ต้อง
อ๋อแสดงว่าหนูเริ่มมองอะไรจาก inner
อย่าดีนะ
อ๋อ my god
เริ่มเป็นแล้วอาจารย์ กว่าจะเป็นเนี่ย กว่าจะเป็นก็เหนื่อย
ก็
ก็
โดนไปหลายที
ก็ ก็โดนไป อืมนะ
อ้าวโอเคไม่ต้องคิดอะไรนะคะค่ะอาจารย์ต้องถามหนูต่อยนะคะเป็นลูกผู้หญิงแต่งงานมีผัวไม่ทำไมไม่ยอมจดทะเบียนสมรสเหตุผลส่วนตัวหนูอย่าบอกว่าเลิกกันแล้วก็ได้ไม่ต้องมานั่งฟ้องแบ่งลูกมันคงไม่ใช่แค่นั้นน้องเมย์บอกหน่อยสิคะ
เอานะนิดนึงค่ะ ค่ะ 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 อา ค่ะ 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 เหตุผลส่วนตัวคือเมื่อเรา เราเป็นลูกผู้หญิงเวลาเราจะแต่งงานกับใครทุกคนจะคิดว่าต้องจดทะเบียนเพื่อเหมือน เหมือนให้ผู้ชายเลี้ยงเราอะค่ะ เหมือนผู้หญิงเวลากะจะแต่งงานผู้ชายคนนี้ต้องเลี้ยงเราชีวิตเราต้องสบาย หนูจะแต่งกับใครหนูไม่ต้องให้ใครเลี้ยง ไม่ต้องมาเลี้ยงหนูด้วย หนูเลี้ยงของหนู หนูอยากได้อะไรหนูหาของหนูเอง คือไม่ต้องว่าเราอยู่ด้วยกันไม่ใช่ว่าด้วยเงินหรือว่าเพราะเธอต้องเลี้ยงฉัน เธอต้องซื้อไอ้นี่ให้ฉันไม่ต้อง เราอยู่ด้วยกันเพราะเราพอใจที่ได้อยู่ด้วยกัน ถ้าเธออยากมีบ้านสิบล้านเธอก็ไปหาเอง ถ้าฉันอยากมีบ้านสิบล้านฉันก็ไปหาเอง มันได้ มันใช่ศักดิ์ศรีว่าอาจารย์เขาเรียกอะไรอ่ะ มัน
อาจารย์ไม่เข้าใจน้องเมย์ค่ะฉันเห็นอีกระเทยในเมืองไทยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มันเรียกร้องโวยวายจะขอจดทะเบียนสมรสกับผัวกับเมียเหมือนกันนะคะเขาบอกว่าอย่างเช่นไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยพ่อแม่ตายหมดใครจะเซ็นให้ผ่าตัดอย่างนี้ถ้าสมมติหนูอยู่ตัวคนเดียวหนูมีลูกเล็กๆเกิดหนูไม่สบายต้องเข้ารับการผ่าตัดใครจะจดอนุญาตให้หนูผ่าคะนึกว่าหนูไม่มีสติ
ค่ะ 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 คุณแม่
เกิดคุณแม่ไม่อยู่แล้ว
ลูก
ลูกจะเซ็นได้ไงก็ยังไม่รู้นิติภาวะ
อย่างน้อยมันยังมีพี่น้อง คือคือพี่น้องแม่ลูกก็เป็นเลือดเดียวกัน
เออ
ให้ตายเราจะรักสามีขนาดไหนและรักแฟนเราขนาดไหนเขายังไม่ใช่เลือดเดียวกับเรา
อ๋อแสดงแล้วสามีหนูจะรับได้เหรอคะกับหนูที่มีความคิดว่าขนาดไหนก็ตามเธอก็ไม่ใช่เลือดกับฉัน
ก็มันมันต้องรับให้ได้อะค่ะมันก็คือความเป็นจริงอะค่ะอาจารย์ใช่ไหมคะคือแต่
อืม หนูพูดกับเขาไหม
ก็พูดค่ะ
ว่าเธอรักกับฉันเธอต้องรู้นะว่าเรามีเรามีช่องว่างตรงคำคำนี้
ใช่ ใช่ก็มันถามว่าถ้าลูกลูกเป็นอะไรกับสามีเป็นอะไรแล้วเอาอันไหนก่อนอาจารย์ เอาลูกอยู่แล้วถ้าแม่กับสามีเอาอันไหนก่อนก็ต้องแม่
ก็ต้องเอาแม่
คือเขาต้องรู้ว่าเขาเป็นสามีหรือเราเป็นภรรยาเขาก็เราก็ต้องรองจากแม่เขาเราต้องรองจากลูกเขา
เออถ้าให้เขาเลือกกันระหว่างแม่เขากับเราเขาก็ต้องเอาแม่เขา
ใช่ ก็ ก็ต้องเอาแม่เขาใช่แล้วเรื่องอะไรเราจะเอาเขาเรามากกว่าแม่เราหรือลูกเราใช่ไหมคะอาจารย์ เราก็ต้องเท่าเทียมกัน
เออ ตายแล้วคุณผู้ชมเจ้าขาที่นั่งชมอยู่นะคะความจริงคือความจริงนะคะไม่ต้องมาโกหกตอแหลกันนะ
ค่ะ ใช่ใช่
ว่าอุ๊ยตายรักเมียมากแม่กูยังมาทีหลังว่าอีนี่ไม่น่าเอามานะ
ไม่ไม่ต้องเลยเวลาแบบคุณแม่มานิดหนึ่งคุณก็วิ่งไปหาแม่แล้วแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องเพราะถ้าเรามีสามีหรือแฟนที่ไม่รักแม่ตัวเองแล้วเขาจะรักเราได้อย่างไร
น้องเมย์ขาป้าที่รู้ตายแล้วหนูน่ารักมากเลยหนูเป็นคนเข้าใจชีวิตชัดเจนถ้าผู้หญิงในโลกใบนี้เป็นอย่างน้องเมย์นะคะปัญหาครอบครัวเรื่องแม่ผัวลูกสะใภ้ต้องหมดไป
<laughs> <chuckles>
ปล่อยให้เขาไปปฏิบัติแม่เขาให้เต็ม่ที่ไปเลย
ใช ใช่ใช่
อุยตายประเสริฐเลิศมากน้องเมย์คะชีวิตของหนูผ่านมาตอนนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่อยากถามว่าหนูอายุเท่าไหร่เพราะถ้าพูดไปคนก็ไม่เชื่อถ้าหนูบอกสี่สิบคนก็ไม่เชื่อเพราะ
ค่ะ ค่ะ หนูยังไม่สี่สิบนะคะอาจารย์ <chuckles>
เข้าใจค่ะเพราะหนูสวยมากนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะนั่งเนี่ยหนูหน้าตาหนูมีออร่ามากเลยหนูอาจารย์เชื่อว่าคราวนี้หนูกลับมาเล่นหนังเล่นละครอีกตอนนี้ผลงานเริ่มออกมาแล้วหนูจะทวงเวทีราชินีจอเงินและจอแก้วกลับคืนอาจารย์มั่นใจหนูเป็นคนใช้ชีวิตคุ้มไหมคะ
ค่ะ คุ้มค่ะหนูว่าคุ้มคุ้มมาก
หนูพูดถึงสิ่งที่หนูคิดว่าคุ้มให้ฟังหน่อยสิคะเพราะสาวๆหลายคนอยากเป็นอย่างหนูค่ะ
ค่ะ เอ่อสิ่งที่หนูทำคุ้มก็คือ อ่า คืออะไรที่พลาดไปแล้วหนูเคยเจอนรกหลายครั้งแต่หนูไม่เคยท้อแท้ว่าหนูเจอนรกแล้วหนูมานั่งสงสารตัวเองมานั่งโอบตัวเองแล้วร้องไห้
อืม
แต่หนูเจอนรกอย่างแท้จริงแล้วหนูขึ้นมาแล้วเมย์ไม่ต้องการการชมจากใคร แต่ว่าสู้หนูมั่นใจหนูสู้มาจนบัดนี้แล้ววันหนึ่ง เราเรารู้สึกเองว่าเราเราเราภูมิใจในตัวเราเองแค่นี้คุ้มคุ้มที่สุดแล้วของ
ค่ะ มีผู้หญิงจำนวนมากทีเดียวที่ยังนั่งอยู่ในนรกและหาทางออกไม่เจอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
น้องเมย์คะบางคนอายแม้กระทั่งจะเลิกกับสามีเดี๋ยวกลัวคนว่าจะมีสามีใหม่ก็ไม่กล้า
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่หนูเปลี่ยนได้ตั้งสองทีสามทีอะไรอย่างเงี้ย
คืออาจารย์ยังไงทำอะไรในโลกนี้ก็มีคนด่า
อืม
จะทำให้ดีที่สุดคนก็ด่าว่าอีนี่มันแอบแฝงมันแอบแลดว่าก็ยังไงทำเลวคนก็ด่าทำดีคนก็ด่าเพราะฉะนั้นทำไปเถอะค่ะ
อืมที่เป็นตัวของตัวเราเอง
ถ้า ค่ะใช่ใช่ค่ะ
หนูค่ะถ้ามีคนเขาบอกว่าอ๋อ ภัทรวรินทร์เนี่ยเหรอใช้ผัวเปลืองเอาเขาพูดอย่างนี้สมมติหนูจะว่ายังไงล่ะ
ค่ะ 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 ก็ไม่เปื่อนนะคะก็ใช้แล้วก็หมดหมดเวลา expire ก็ทิ้งไป
อ๋อใช่ค่ะผัวก็เหมือนอาหารกระป๋องนะคะ มันต้องมีเวลาหมดอายุ
หมดอายุมาแล้ว ใช่ค่ะใช่ใช่
อ๋อใครจะกินอีกระป๋องนี้จนกูตายโอ๊ยตายแล้วเราไปได้เลยน่ารักมากเลยค่ะหนูเออสามีก็มีออยแล้วหมดอายุนะคะใช้ได้ค่ะ
ใช่ ใช่ใช่ ค่ะ
ต้องระมัดระวังนะคะ
ค่ะ นิดนึงนะคะกินสองของของหมดอายุไม่ดีเดี๋ยวท้องเสีย
อืม ใช่กระป๋องบุบกระป๋องเบี้ยวเฟี้ยงทิ้ง
ค่ะ อ๋ออย่าอย่าอย่าใช่ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะถูกต้องค่ะตอนนี้นะคะหนูมีผลงานอะไรบ้างคะ
ตอนนี้นะคะอาจารย์ของหนูก็ที่หนังเพิ่งออกไปคือฮอร์โมนของ จี ที เอช แล้วก็
ค่ะ
มีหนังของพี่พจน์อานนท์แต่อีกอันนึงที่ทำอยู่ก็คือรายการของตัวเองชื่อเต้นรำทำครัวอยู่ทาง
อืม
ช่องหนึ่งของเคเบิลค่ะอ๋อของ True ค่ะ True Vision ค่ะ
พูดได้ไม่เป็นไรพูด อ่าอนุญาตแล้ว starmax ของเราใจกว้างค่ะไม่เคยจะต้องแบบพูดช่องอื่นไม่ได้แต่ช่องอื่นเขาไม่ค่อยให้เอ่ย
ค่ะค่ะ ค่ะ
starmax เพราะเขากลัวกัน
ใช่
<laughs> หนูอยู่ช่องอะไรนะ
ค่ะ
True นะคะอยู่ช่อง
True ค่ะใช่
True ค่ะ
True นะคะ Explore หนึ่งนะคะ
ไม่ว่ากันเลยเห็นไหมคะก็ช่วยกันสร้างเรตติ้งคนดูจะได้มีความสุขเปลี่ยนไปช่องโน้นเปลี่ยนไปช่องนี้ใช่ไหมคะถ้าช่องไหนดีนะคะไม่ต้องโฆษณามากหรอกเขาก็เปิดอย่างของเดียนนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ อืมเป็น
starmax เขาเปิดกันทั้งวันเลยค่ะเขาไม่ยอมปิด
ไม่ต้องไม่ไม่ต้องโฆษณาไม่ต้องพูดถึงเลยใช่ไหมคะอ๋อไม่ต้อง
ไม่ต้องพูดเลยโอ๊ยตายแล้วเขาดูกันจนไม่รู้จะเป็นยังไงล่ะหนูขาแล้วถามนิดนึงสิคะคุณแม่ภัทรวดีเนี่ยคุณแม่ท่านตอนนี้อยู่หัวหินเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ คุณแม่อยู่หัวหินตอนนี้คุณแม่ไปเปิดโรงเรียนที่หัวหินเป็น
หนูพูดถึงโรงเรียนให้ให้ฟังหน่อยสิคะ
ค่ะ โรงเรียนของคุณแม่ที่หัวหินก็เป็นมัธยมศึกษานะคะเป็นโรงเรียนประจำอะค่ะมีม
ค่ะ
หกถึงเอ้ยมหนึ่งถึงมหกนะคะเป็น
อ๋อเรียนประจำ
เป็นเรื่องโรงเรียนประจำสอน academics ทั่วไปนะคะไม่ได้เป็นโรงเรียนสอนการแสดงหรืออะไรที่คนคิดนะคะแต่ว่าเสาร์อาทิตย์ก็จะมีเรียนพิเศษใครจะไปทางดนตรีก็ไปดนตรีใครเป็นการแสดงก็การแสดงเบื้องหลังก็เบื้องหลังถ้าไม่ชอบก็ไปเรียนทำกับข้าวเมย์สอนทำกับข้าวโนอาจารย์
หรอรับอาจารย์พิเศษป่าล่า
ใส่ใส่ใส่อะไรไว้ก็ก็กินได้อาจารย์ค่ะ
ไม่ใช่เขาก็มีหลักการในการใส่นี่ยะ อย่าทำอย่างนั้น
ต้องมาเรียนกับอาจารย์นะคะ
<laughs> เออดีนะคะนักเรียนเยอะไหมคะ
ค่ะ ตอนนี้คุณแม่รับก็ ชั้นละแค่สิบคนค่ะ
อืมแสดงว่าหกปีก็จะมหนึ่งถึงมหกก็ประมาณหกสิบร้อยคนได้โดยประมาณ
ก็หก หกสิบคนใช่ประมาณนั้นนะคะเก้าสิบกว่าคน
ทำไมรับน้อยจังเลยล่ะ
แม่บอกว่าถ้ารับ
ค่าเล่าเรียนคงจะแพงมากละสิยารับน้อย
ไม่แพงนะอาจารย์ไม่แพงเลยจริงๆแล้วถูกกว่าที่หลายคนคิดมากแต่คุณแม่บอกว่าถ้าเราเอาลูกเขามาแล้วดูแลไม่ทั่วถึงก็ไม่ดีถ้ารับเยอะก็เดี๋ยวมันไม่ทั่วถึงอะค่ะค่ะ
เหรอคะ อืม ค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือแค่ภัทรวดีเธียเตอร์ที่เป็นโรงละครก็สามารถฝึกคนเข้าวงการบันเทิงไปตั้งเยอะตั้งแยะนะคะรวมถึงตัวเองด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้คุณแม่ไปเปิดระดับมัธยมอีกก็แน่ใจว่าคุณแม่มือมีมนต์ค่ะ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ค่ะ
ปั้นอะไรออกมาเป็นอย่างฝันทุกอย่างเลยนะคะ
ค่ะ
น้องเมย์คะอาจารย์อยากให้หนูฝากอะไรกับตัวเอง
ค่ะ
แล้วก็ผลงานให้กับคุณผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่นิดหนึ่งได้ไหมคะ
ค่ะ
อิสระค่ะ
อิสระนะคะกล้องไหนเอ่ยคะกล้องไหนโอเคค่ะ
ค่ะไม่เก็บเงินกล้องไหนค่ะเอาทุกกล้องเลยค่ะ
เอาทุกทุกกล้องเลยนะกวาดให้หมดเลยนะคะ
หันไปหันมาเลยค่ะเอาหันเลยค่ะเอาค่ะได้เลยค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะก็ขอฝากเนื้อฝากตัวนะคะตอนนี้ภัทรวรินทร์ก็กำลังทำรายการทาง True Vision นะคะพูดได้นะคะชื่อเต้นรำทำครัวนะคะถ้าคิดถึงเมย์มากๆก็ไปหาเมย์ที่วิกหัวหินนะคะก็ช่วยคุณแม่ทำงานอยู่เหมือนกันแล้วก็หนังที่กำลังจะออกข้อของพี่พจน์อานนท์นะคะมหกทับห้าค่ะก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
คำถามสุดท้ายค่ะ
ค่ะอาจารย์
ลูกสามแล้วนะคะสามีคนนี้ไม่น่าจะเปลี่ยนแล้วคิดว่าดูโอเคลงตัวนะคะหนูขาจะมีลูกอีกกี่คนคะ
ค่ะ ค่ะไม่ ค่ะ ค่ะค่ะ ปิดอู่แล้วค่ะอาจารย์
อ๋อเหรอคะ
ปิดอู่แล้วค่ะไม่ไหวนะคะสมัยนี้จะมีสี่คนหนูจะเอาที่ไหนเลี้ยงไม่ไหวนะ
ไม่หรอกลูกไม่กินเยอะคุณยายเงินเหลือเฟือ
เงินคุณยายก็คือเงินคุณยายคุณยายพูดแล้วคุณยายจะใช้ให้หมดเลยไม่เหลือให้
ไม่จริงหรอกค่ะนะคะ
<laughs>
ดูคลิปไปเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสนุกของรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบไม่มีพลาดง่ายๆครับ แค่คลิกปุ่ม subscribe ตรงนี้เองนะครับ ข้างล่างนี้ไง รับรองความแซ่บแบบอัปเดตจะส่งถึงบ้านคุณทันที รวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆของช่อง starmax ด้วย กดเลยครับ กด กดสิ เร็ว กด